บ่มีดอก คอเก่า
มาไทย มีคือสองอันสามอัน
คอเก่าก็อันเก่าตั่ว
มันเสียไปแล้ว มันมาใส่อัน แต่ละปีเนี่ยมันจะเอาเสียเอากระแตกนะ
กินข้าว
ปีมันแตก
ข้าวป่น
เดี๋ยวไปครับ ช่วยปีละเดียว
จ้าขอบคุณจ้า
ครับ
แมง อืม หวาไหม หมากะดำ นี่จะผักกาม ผักกามบ่มีดอก มีแต่ใบ ส่วนอันนี้เป็นป่น อืม ป่น มันก็เป็นหยัง มันเป็นแนวแซ่บๆ ผักขา เห็นบ่ เห็นบ่
ยังมีไหม บ้านเราอมเดียวนึงก็ต้อง นะฮะที่แตกนั่นแหละ
จั่งแม่นเพิ่นคัก
อมเดียวนึง
จั่งแม่นเพิ่นเว้าม่วน
นี่ฮะที่แตกของเราสนุก
คัก
หลายกว่านี้ก็เพราะว่าเนี่ย มาพวกเรา หนุ่มไล่ไกล
สมน้ำหน้าบ่บาดนี้ อืม แม่ใหญ่เลาว่าให้ อืม เว้าบ่ม่วนหลาย
แพงหลายก็ว่ามันมันล่ะ
แม่ใหญ่เลยให้ตาดุดต่อซ้ำ
ของมันเป็นตาแพงมันจะมาแพง
อืม
ไปเรื่อยไว้จ้ะปิดไฟเนาะ เปลี่ยนหลอดให้บ่บู ใส่บ่ได้บ่
สิเอาไปหยัง สิ สิใช้เฮ็ดหยัง
ใส่ออกไปส่งหมดเลย
ถือไปโลดนั่น
บ่ถือให้เด็กหลายคน
อยากอายเฮ็ดหยังแต่กินยังบ่อยากอาย จะฟังครับ ถือเหล้าแล้วอยากอาย บัดตอนกินบ่พากันอยากอายเอ้ย
เอามันบ่เต็ม แต่ลองแต่งแรงถือไป
พี่น้องเอ้ย เบิ่ง
ไปกินให้มันหลายขวดซื่อ
อืม คนเรา กินเหล้าบ่อยากอาย บัดถือเหล้าอยากอายเบิ่งอื้อ
ถือมันเป็นแต่ถือหน่อย
งึดงึดงึด
ถือมันถือเป็นขวดมันถืออะไร
อืม
ถ้ามันไล่ไกลเดี๋ยวถือไปไหน นะนั่นนี่
ก็
เอาขวดไว้กินมาดีแต่เขาจะขายกันได้
เว้าก็เว้าบ่ม่วน
มันแล้วคือหมอลำ
เว้ย
มันเคยลำเลย
คนอิหยัง
เอามันหน่อยก็ถือมันหน่อยตัวเนาะ มันมันว่าตัวมันน้ำลายไก่
ผู้เฒ่าบ้านเจ้าเป็นคือบ้านข้อยบ่
น้ำลายไก่ก็ยังบ่แกล้งกิน
อืม เถียงกินเหล้าจ้องจ้อง ข้าวก็บ่กิน เป็นแบบนี้บ่พี่น้องบ้านเจ้า ข้อยก็งึดคือกัน
มันกินเขาตัวที่ดีมันจะแซงไปแต่ขาย
เว้าหยังก็ถูกเบิดเพิ่น แมงจีซอน กินบ่แมงจีซอน
เออ
พ่อใหญ่บ่กินข้อยกินเบิดแล้วล่ะอืม เลาบ่กินข้าวเลากินเหล้า ขัดพาข้าวปานเด็กน้อย ไผสิออนซอนเนาะเฒ่าแล้ว ทำทรงว่าบ่กล้าถือกวดไปอยากอาย รินใส่นั่นบัดตอนกินว่าซั้นบ่อยากอาย โอ๊ย
มันเป็นอย่างกวดบ่เต็มเนาะ มันถือเป็นทางรถขอเบิ่ง นี่ถือกวดยังเต็ม เราเรา บ่ แข็งแรงอยู่มันบ่เต็มเหมือนมันเต็มมันเป็นตาถือ อืม
อืม
เออ
อืม
เออ
อืม
อืม
เอามากินข้าวบ้าน เอาลุกขึ้นมา
มันไม่รอด เที่ยงมึงก็กูจะสิกินไหม เมื่อวานก็กินเที่ยงนี่แหละ บ่ายแน่คนนี้ ยังแรกเขามากินนั่นตอนนั้นก็แล้วเลย เมื่อนั้นมันมาหอดเวลามันบ่อยากดอก
เพิ่น อืมสภาพ
เปลี่ยนไปเหรอแต่ละปีแต่ละเดือน
ผัดผักอ่ะ
เดือนหนึ่งเป็นอย่างหนึ่งเดือนหนึ่งเป็นอย่างหนึ่งตัวหัวเจ้าของเฒ่าอยู่ได้เด้อ กินแล้วก็แล้วไป มัน กินแล้วมันก็ใหญ่ขึ้นได้เดือน กินอิ่มอิ่มไปกันมันก็สิน้อยลงอยู่คนเฒ่านะ พวกเขาจะใหญ่เขากิน ตรงเวลาปั๊บปั๊บ เขาใหญ่ขึ้นได้
อือฮึ
เขาบ่น้อยลงนี่คนเฒ่าอายุ หกสิบเจ็ดสิบขึ้นไปมันจะน้อยลงนี่ กินอิ่มก็ได้ เขาก็บ่กินคือเก่าเลย รู้สังภาพ สภาพเจ้าของสังขารเจ้าของอยู่เลย
สาธุ
สนะก็เฮ็ดเวียกได้ตัว
อืม
เฮ้ยแค่กินอิ่มกินเต็มมันย่อยเดียว กินแล้วมันมีแห้งมีแห้งไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวข้าแบกหญ้าแบกข้าคุณคุณได้ตัวมันเฮ็ดบ่ได้
โอ้
มันกินบ่ได้แล้วมันก็จะไปเฮ็ดได้
อืม
ความกินก็บ่คือเก่านะ ก็ลดลงไงถอยลงนั่น
อืม คักอืม
แต่นะคนที่มีเป็นมีตาย
อืม อืม ฟังพ่อใหญ่จ่มอ่ะ อืม เว้า
นั่นน่ะ ไปหาจังลม
นั่นล่ะ เว้าใส่กล้องไปเว้าให้เขาฟัง อืม ชีวิตผู้เฒ่าเป็นจั่งใดว่าไป
คือละมัน
ฮะ เว้าทำไมบาด
นี่มื้อนี้ย่านมันเป็นอันนี้
เป็นดอก
เป็นสารคำมันมันอยู่นอกๆนี่นะว่า
เออ คนเฒ่าแล้วมันก็จั่งซั้นล่ะ ผิวพรรณมันสิ
มันเวลาก็คัน
ผ่องใสเหมือนเด็กน้อยบ่
ยาทาก็บ่เซา ถึง ระยะของมัน ดีตัวล่ะแต่ถ้าแดงเรายังนอนอยู่ กับหมอนกับศาสตร์เราก็ยังว่าเรา สิอยู่นำโลกได้อยู่ ก็เทียมกันมาอยู่ได้ล่ะ ว่าสิบ่ไปนอนมันปานนั้นแล้ว ไม่ใช่สำเนียงก็นอนอยู่เป็นปีอยู่นะ ไปนอนได้ มันทรมานให้ลูกเต้ามันทรมานเลยนั่น สั่งกรรมสั่งเวรให้ ลูกตัว
อือหือ
อยากยังให้เขากินเลย
กินบักตาล
เดี๋ยวไปใกล้
เบิดแล้วล่ะพ่อใหญ่บ่กินเพราะว่าบักตาลเน่า เสียดาย
มันแก่แล้วมันแก่แต่พวกพวกแก้วดีมันบ่เป็นหยังแล้ว
อืม
แก้วดีเขาก็แซ่บล่ะ
แซ่บตัว
ยำพุดๆแต่กี้โตนอนก็บ่มักได้มักแก่ๆแน่ มันบักตาลมันพาขวมมือขวมวัน พาแล้วกินโลดมันจึง แซ่บ
จั่งซั้นแหล้วมันสด อันนี้เจ้าของบ่มีต้นบักตาลก็สิ
เวลาสีมันก็ยังบ่ซื้อมา ปลาทูแดงมัน ปลาทูแดงกับแพงนะตัวละ สิบห้าบาทให้เศร้าบ่เด้อ
ตัวละสิบ
ซื้อมาใส่แกงผักขี้เหล็ก แซ่บ ว่าสิ บอกว่าใส่เฒ่าไปตัดต้นนั่นน่ะจักสองต้น ต้นอันอยู่ในสวนหญ้าแหม ตัวฟันโคนลงแหม นี่มันต้นละร้อยตัว โคนลง ตัดกลางนั้นเป็น พื้นไว้เป็นผู้ต่อ
ให้เขาฮ้อนให้นำแหน่ล่ะ
จังว่านั่นล่ะมันนอนน
มันบ่มีแนวฮ้อนจ้ะ
นอนตัวมันจังสิได้ เป็นร้อยเนาะ มัน เป็น พื้นไว้เป็นเผาไว้ไม่ ตัดจำดินเลยบัด มันตายสิได้ปลูกแนวใหม่ พวกเผาเอาไปใส่ไว้หั่นล่ะ มันให้ ตกผู้ใดก็ให้เขา ขึ้นมาฮอดป่าหญ้าพี่ละให้เขาผู้เฮียนผู้ซ่านเขา แถวนั้นละให้นั่นละ ให้เขาเหนียว ถ้ามันก็กินมาเบิดดอก สองตัน ได้อุ้มกลัวพุ่นเด้อ มันก็ทั้งแท่งไหนมันเป็นที่อยู่ซะให้มันมา ได้เสียวเก่า ทางใต้ก็ต่างหากอีก แล้วก็จะว่า บ่มีแล้วบ่เอาก็บ่เป็นหยังเขาบ่มีเขาเอา ได้หลายมันก็ เฮ็ด เฮ็ดบ่ยากเฮ็ดยากคันหลาย นี่แต่พอกิน พอลกหญ้ากุ้ม เราบ่ต้องซื้อยาฉีดดอกกันเฮ็ดสองสามไร่ ลกหญ้าเอา ลกหญ้าเอาปาดหญ้าเอาก็แล้วดอก เอาก็งาม ซื้อปุ๋ยก็สองสอบสามสอบ กินไปได้บัดหาเงิน หาเงินซื้อกินกับข้าวติบัด พวกนี้อาชีพก็ใครอยู่ พวกเป็นหมอเป็นแพทย์แพทย์เขาก็ใคร เอา เงินมันเป็นอำนาจแต่เงิน อำนาจเงิน เออ <coughs> ไหนสิมาถามหาซื้อรถคน บ่แม่นคนสิขายรถเก่าเด้ บ่ขายรถกินเด้ อันนั้นก็เอาไปซื่อๆรถ บ่ขายดอก ไม่เขาแต่งขี่ซื่อๆ